สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ผมเป็นเสือวันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า
อร่อยจริงไหม อร่อยจริงเหรอ
เฮ้ยชื่อว่าแอล
มูกไหลอีกแล้วเนี่ย
เอซี จะมาแจกโค้ดกระเป๋าเราก็จะเล่นด่านนี้นะ
มูกไหลอีกแล้ว
รีวิวด่านต่างๆให้ดูนะครับ
ย่าบอกให้ปู่พาไปหาหมออยู่เนี่ย ไปไหม ไปไหมคะ ไปไหม
ว่าก็จะเล่นเกมนี้ก็จะมาแจกโค้ดกระเป๋านะ
มาแล้วเหรอ
ก็ H ทับ H E I
ไปฉีดแอลกอฮอล์
S T E A G แล้วก็กดตกลงไปนะครับนี่มันก็จะ
ฮะ เอามันก็ไม่สบายอยู่แล้ว
ขึ้นคำเป็นชื่อเราสีส้มนะ แล้วก็จะสอนปีนด้วยแค่กดวิ่งแบบ แบบแบบไม่ได้รัวอะไรไหมในค้างนะกดกดแบบนี้ก็กระโดดหรือปีน
ไปฉีดยาในรถมาเมื่อกี้นี่
ก็สอนเล่นนะ วันนี้ก็จะมาเล่น
เออกินข้าวมั่งเถอะนี่นะ
ไม่ไม่ไม่มีคลิปทำก็เลยมา
ข้าวมันเหลือเยอะไงก็เลยเอาต้ม
เล่นเกมนี้แทนนั่นแหละ
อุ้ย ไม่ได้ใส่ผักเลยอ่ะ
ไม่มีคลิปอะไรทำก็มาเล่นเกมนี้แทน
ไม่ได้เอาผัก ไม่ได้ใส่
มันออนตกเลย
ใส่แค่ไข่
ไม่มีคลิปอะไรทำเอ้ย
ใส่ไข่แล้วก็คะน้า
อ้าอะไรเนี่ย
ก็ซอส แล้วก็ไข่
ตายแล้ว
อร่อยไหมล่ะ
<laughs> ตายเลย
เออเค็มมาก
ตายเลยคุณผู้ชม
เขายังไม่กินข้าวข้าวเช้ากินแล้วเหรอ
ช่องผมยังไม่ดังนะ ช่องผมยังไม่ดังขอติดตามผม ผมก็ขอรบกวนคลิปนี้ด้วยนะ เพราะต้องไปติดตามผมหน่อยเพราะผมช่องผมมันยังไม่ดัง
ตกก่อนเหรอ
เฮ้ยตกแล้ว ตกแล้วค่ะ จมน้ำตาย
ข้าวเช้าเลยนี่
เอ้ย
เมื่อคืนก็นึกว่าจะท่วมอีกแล้ว
เพื่อเพื่อ ขอเป็นขาอย่างเดียวได้ไหม
เมื่อวานฝากตะพรซื้อใส่ชาร์จ
ซื้อใส่ชาร์จเพราะว่าไม่มีอะไรชาร์จเข้าแล้ว
ชาร์จไม่เข้าเลย
ป้าช่วยผมด้วย
ชาร์จ ชาร์จแบบว่าแบตเท่าเดิมอ่ะ แบตเท่าเดิมไม่ว่าชาร์จไปชาร์จมาลดลงกว่าเดิมอีกอย่างวะ หาแล้วมันไม่มี ก็เลยฝากพ่อซื้อบอกว่าเอาอันละสี่สิบบาท พ่อซื้ออันละร้อยมา
อันนั้นมันของใส่ชาร์จไม่ใช่ของแท้
ก็ยังชั่วหน่อย เต็มแล้ว
มันคือของปลอมน่ะนั่นน่ะ
ของไอบี้โฆษณา
แม่หนูขอชาร์จของแม่หน่อยได้ไหมอ่ะมันเต็มไวมาก
เดี๋ยวพังอีกตาย ชาร์จยากอีก เปลี่ยนเปลี่ยน
ตายแล้วแม่
เออชาร์จเสร็จแล้วก็แอบไว้ก่อนโอ้ยปันหักหมด
มันปันอะมันปันไปเคยทำโทรศัพท์แม่พัง
เมื่อคืนนี่ว่า แม่หนูมีอะไรจะบอก หนูว่ากินนมเยอะแล้วหนูก็เยี่ยวใส่ที่นอนอีกแล้วว่ะ ป่าน
<laughs> ตายแล้ว ค่ะ
เมื่อวานนี้เยี่ยวในบ้านสองรอบเลย
ตายแล้ วโห
ไปเดือดจริงหรือเปล่าว่า
ว่าเล่นเกมนี้อยากผมขอประมาณสิบนาทีได้ไหม ก็ผมก็ต้องนานนิดนึงนะ
ไปกินข้าวอยู่
เพราะผมชอบเพราะไม่ได้อัด
ได้ยินไหมพ่อว่า
ไม่ได้เจอกันมานานนะ
ได้ยิน หนูทนไม่ไหว
เมื่อกี้ผมลงเพิ่งลงคลิปว่า
ใช่ไหม
Undertale เพลง Undertale สั้นๆ สั้นๆนิดเดียวเอง
ได้ยินไหมพ่อว่าอะไรน่ะ ได้ยินว่า <laughs> ต่อไปไม่เอาไม้แหย่จมูกแล้วแหย่ที่นี้เลยไม่เยี่ยว ไม่ อืม ถึงจะได้กินยา
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
หาบอกแล้วเนี่ย
หา อ่านเข้าไปเลยเอา
น้ำมูกไหลอะ แม่ดิ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมนะ ก็จะไม่ลงแล้วคลิปหน้าหน่อย
เออ แม่เลยจะให้ไปอย่างเดียวเลย
อีกอะ ขอลองฆ่าตัวตาย
โทรมาแต่เช้า
เอาห้านาทีก็ได้
หา
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง
เออ
yoyobob channel ด้วยนะครับสำหรับ
โรงพยาบาลตัวดีเลยไม่รู้ใครเป็นใคร
คลิปนี้บ๊ายบายเอาเถอะ
ไปตรวจโควิดก็ไม่รู้หรอก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บางคนเขาก็เป็น